ตอนที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด การต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างบรรพบุรุษ สายตานับไม่ถ้วนถูกทอดทิ้งทันทีเมื่อได้ยินเสียงเย็นที่ดังก้องไปทั่วท้องฟ้า สายตาทั้งหมดเหล่านี้หายไปชั่วขณะเมื่อพวกเขาเห็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์คนนั้น ใบหน้าคล้ายปีศาจที่มีเสน่ห์ดึงดูดสายตาเช่นนี้ แน่นอนว่าบางคนที่คุ้นเคยกับใบหน้านี้ค่อนข้างเปลี่ยนท่าทางอย่างมาก และเปล่งอุทานออกมาเมื่อได้เห็นนาง ราชินีเมดูซ่า เจียซิงเทียน ฟาหมาและผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ มองไปที่ผู้หญิงที่ดึงเซียวเหยียนกลับมา ขณะที่นางถอนตัวด้วยใบหน้าตกใจขณะที่พวกเขาร้องออกมาโดยไม่ตั้งใจ เสียงร้องของคนไม่กี่คนเหล่านี้ยังทำให้เกิดความโกลาหลในพื้นที่เปิดโล่ง ชื่อเสียงที่ดูเดือดของราชินีเมดูซ่านั้นยิ่งใหญ่มากในอาณาจักรเจียมา แม้ว่าร่องรอยของนางจะหายไปในช่วงสองสามปีที่ผ่านมา แต่ชื่อเสียงที่ดูร้ายของนางก็ยังไม่ได้ลดลงเลย ไฮโปตงดีขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับความตกใจของเจียซิงเทียนและคนอื่นๆ เขาเคยเห็นราชินีเมดูซ่ามาแล้วครั้งหนึ่งแม้ว่าเขาจะไม่แน่ใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างนางกับเซียวเหยียน แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่เป็นศัตรูกัน ด้วยการแทรกแซงของนางมีแนวโน้มว่าสถานการณ์นี้จะดีขึ้นเล็กน้อย ไฮโปตงถอนหายใจด้วยความโล่งภายในใจขณะที่เขาพูดอย่างเงียบๆ ราชินีเมดูซ่าคนนี้ก็เป็นบรรพบุรุษที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง แม้ว่านางอาจจะเทียบไม่ได้กับผู้พิทักษ์วูที่กลืนกินวิญญาณของยุนซาน และผู้เชี่ยวชาญหลายคนแต่มีแนวโน้มว่านางจะสามารถปกป้องเซียวเหยียนได้ ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกนางมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างลึกซึ้งกับเซียวเหยียน ไฮโปตงหันไปมองท่าทางตกใจของเจียซิงเทียนและคนอื่นๆก่อนที่จะยิ้มและอธิบาย หลังจากได้ยินสิ่งนี้เจียซิงเทียนและคนอื่นๆก็วางความไม่แน่นอนลงในหัวใจของพวกเขา ในขณะที่รู้สึกประหลาดใจหากศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างราชินีเมดูซ่าปรากฏตัวในสถานการณ์เช่นนี้ เป็นไปได้ว่าไม่มีใครสามารถหลบหนีไปได้ ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความแข็งแกร่งของราชินีเมดูซ่าในปัจจุบัน ราชินีเมดูซ่าในตอนนั้นเป็นเพียงจุดสูงสุดของชนชั้นจักรพรรดิ แม้ว่านางจะแข็งแกร่งกว่าเจียซิงเทียนมากแต่นางก็ไม่ใช่บรรพบุรุษชนชั้นสูงที่แท้จริง อย่างไรก็ตามจากรูปลักษณ์ของความเร็วที่นางโจมตีและความสามารถของนาง ในการสกัดกั้นการโจมตีหนึ่งครั้งจากผู้พิทักษ์วูเป็นไปได้ว่านางได้ไปถึงระดับบรรพบุรุษที่แท้จริงแล้ว จุดสูงสุดของระดับจักรพรรดิอยู่ห่างจากระดับบรรพบุรุษเพียงหนึ่งก้าว อย่างไรก็ตามช่องว่างระหว่างพวกเขาก็เหมือนอ่าว เจียซิงเทียนชัดเจนที่สุดในประเด็นนี้ เป็นเรื่องไม่คาดฝัน นางทะลุทะลวงไปแล้วเจียซิงเทียนถอนหายใจเบาๆการแสดงออกของเขาค่อนข้างขมขื่น เขาอยู่ในขั้นระดับจักรพรรดินี้มาหลายปีแล้วแต่ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ตอนนี้เขาเห็นว่าราชินีเมดูซ่าซึ่งมีกำลังพอๆกันกับเขาในตอนนั้นได้ทะลุทะลวงไปแล้ว หัวใจของเจียซิงเทียนจะสะอื้นให้เล็กน้อยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันไม่คาดคิดจริงๆว่าเซียวเหยียนจะมีมิตรภาพกับนางได้จริงๆฟ้ามาสายหัวเขารู้สึกประหลาดใจอย่างเงียบๆเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเซียวเหยียนในใจของเขา หากมีใครคนหนึ่งรวมกับเย่าเหล่าด้วย ฝ่ายของเซียวเหยียนโดยพื้นฐานแล้วจะมีบรรพบุรุษชั้นยอดสองคน รายชื่อผู้เล่นชุดนี้น่ากลัวเกินไปจริงๆคนสองคนเปลี่ยนสายตาและยิ้มอย่างขมขื่นไม่คาดคิดเลยว่าชายหนุ่มคนเดียวที่มีกำลังจำกัด จะสามารถรวบรวมพลังอันทรงพลังดังกล่าวได้ภายในเวลาเพียงสามปีสั้นๆการเปลี่ยนแปลงนี้ยิ่งใหญ่เกินไปจริงๆหยุนจือและนาหลานเยียนลาในอากาศตกใจกับการปรากฏตัวของราชินีเมดูซ่า ดวงตาของพวกเขาเริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อยในทันทีแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นกลับมองไม่เห็นอย่างรวดเร็ว ข้าคาดไม่ถึงว่าเจ้าจะเข้ามาแทรกแซงด้วย เซียวเหยียนไอเบาๆขณะที่เขามองไปที่ร่างข้างเขาและยิ้ม ราชินีเมดูซ่าขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ข้าทำเช่นนี้ก็เพราะยาฟื้นฟูวิญญาณเท่านั้น มิฉะนั้นใครจะกังวลเกี่ยวกับชีวิตและความตายของเจ้า เซียวเหยียนยิ้มเขามีประสบการณ์ปากแข็งของผู้หญิงคนนี้มานานแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่เข้าไปพัวพันกับนางในหัวข้อนี้ต่อไป เซียวเหยียนจ้องมองไปที่ราชินีเมดูซ่าและเขาพูดเบาๆว่า วันนี้ข้าจะรบกวนเจ้าสิ่งหนึ่ง ถ้าเจ้าทำได้ข้าจะไม่รังเกียจที่จะมอบชีวิตนี้ให้กับเจ้า ดวงตาที่แคบยาวของราชินีเมดูซ่าซึ่งเต็มไปด้วยพลังเวทมนต์ที่ไม่ธรรมดาก็รีลงเล็กน้อยเมื่อได้ยินเรื่องนี้ นี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่นางคุ้นเคยกับเซียวเหยียนที่เขาใช้น้ำเสียงอ้อนวอนต่อหน้านาง ในขณะนี้มีอารมณ์ที่ไม่รู้จักอยู่ในหัวใจของนาง นางชัดเจนมากเกี่ยวกับความเย่อหยิ่งในกระดูกของเซียวเหยียน อย่างไรก็ตามวันนี้ข้าก็จะช่วยเจ้า ราชินีเมดูซ่าค่อยๆระงับอารมณ์ที่ไม่ปกติภายในใจของนาง นางเหลือบมองไปที่ผู้พิทักษ์วูต่อหน้านางก่อนที่จะมองไปที่เย่าเหลา ซึ่งถูกระงับอยู่ไม่ไกลและนางพูดว่า เจ้าต้องการให้ข้าเข้าไปแทรกแซงและปกป้องอาจารย์ของเจ้าหรือไม่ เซียวเหยียนยิ้มและตอบ ครับ ราชินีเมดูซ่าค่อยๆเอียงศีรษะของนางออกไปภายใต้การจ้องมองของเซียวเหยียน ดวงตาที่สวยงามของนางมองไปที่ผู้พิทักษ์วูซึ่งอยู่ไม่ไกลไม่นานก่อนที่ริมฝีปากสีแดงของนาง นางขยับและนางก็ถมน้ำลายออกมาประโยคหนึ่งคนนี้แข็งแกร่งเกินไป แม้ว่าข้าจะไม่คู่ควรกับเขาก็ตามถ้าข้าปกป้องเจ้า ข้าจะไม่หันเหความสนใจที่จะไปปกป้องอาจารย์ของเจ้า หัวใจของเซียวเหยียนจมลงในทันทีเมื่อเขาได้ยินคำเหล่านี้จากราชินีเมดูซ่า สถานการณ์กลายเป็นเรื่องเลวร้ายไปแล้วหรือ แม้แต่ผู้หญิงที่เย่อหยิ่งอย่างราชินีเมดูซ่าก็บอกว่านางไม่คู่ควรต่อสู้กับผู้พิทักษ์วู ทำไมเจ้าไม่ร่วมมือกับอาจารย์เพื่อจัดการกับบุคคลนี้เซียวเหยียนสอบสวน แม้ว่านางจะไม่เหมาะกับผู้พิทักษ์วูในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว เป็นไปได้ว่าพวกเขาจะสามารถต่อสู้กับผู้พิทักษ์วูได้หากพวกเขาร่วมมือกันใช่ไหม อาจารย์ของเจ้าได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ครั้งใหญ่ก่อนหน้านี้ ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาลดลงอย่างมากแล้วแม้ว่าข้าจะร่วมมือกับเขา มันก็ยากเหมือนกันที่จะหยุดคนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดบุคคลนั้นได้หากเขาคว้าจุดอ่อนใดๆเพื่อมาจับเจ้าอีกครั้ง ราชินีเมดูซ่าพูดช้าๆหัวใจของเซียวเหยียนจมลงไปอีกเมื่อคำแนะนำของเขาถูกปฏิเสธ สถานการณ์วันนี้แย่มากจริงๆผู้พิทักษ์วูก็ฟื้นตัวเช่นกันในช่วงเวลาที่เซียวเหยียนกำลังสนทนากับราชินีเมดูซ่า ประกายสีแดงภายใต้เสื้อคลุมสั่นไหวเมื่อเขาได้ยินเสียงร้องของเจียซิงเทียนและคนอื่นๆเขาเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ผู้เชี่ยวชาญราชินีเมดูซ่านั้นมีชื่อเสียงในทวีปที่ไม่ได้ไปกว่าเย่าเหลา ดังนั้นหอวิญญาณจึงให้ความสนใจกับผู้เชี่ยวชาญจากเผ่าพันธุ์งูนี้เช่นกัน ไม่คาดคิดว่าจะมาพบกันที่นี่ เห็นได้ชัดว่ามีราชินีเมดูซ่ามากมายจากรุ่นสู่รุ่น และราชินีเมดูซ่าที่ถูกกล่าวถึงในที่นี้ก็มีมาตั้งแต่โบราณแล้ว ข้าขอแนะนำว่าอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหอวิญญาณของเรา มิฉะนั้นมันจะสายเกินไปเมื่อเกิดปัญหา แสงสีแดงในดวงตาที่แหลมคมของผู้พิทักษ์วูกระพริบในขณะที่เขาพูดด้วยท่าทางที่น่ากลัว เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังที่แผ่ออกมาจากร่างกายของราชินีเมดูซ่าซึ่งไม่สามารถประเมินได้ ชีวิตของเซียวเหยียนเป็นของข้า ก่อนที่ข้าจะรับมันไม่มีใครแตะต้องเขาได้ ราชินีเมดูซ่าเหลือบมองอย่างเย็นชาไปที่ผู้พิทักษ์วูและตอบ จู่ๆก็มีแสงสีแดงระยิบระยับใต้เสื้อคลุมนั้นเมื่อได้ยินเรื่องนี้ หมอกสีดำอันทรงพลังพุ่งออกมาจากร่างของผู้พิทักษ์วูก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับสัญญาณควัน พลังที่ปะทุออกมาจากร่างกายของเขาจะทำให้แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับกษัตริย์ก็ถูกโจมตี ใบหน้าที่เย็นชาของราชินีเมดูซ่ายังเผยให้เห็นถึงความจริงจังเป็นครั้งแรกด้วย ขณะที่นางรู้สึกถึงออร่าอันยิ่งใหญ่ที่พุ่งออกมาจากร่างของผู้พิทักษ์วู ผู้เชี่ยวชาญประเภทนี้เป็นคนแรกที่นางได้พบมาเป็นเวลานาน ดูจากรูปลักษณ์แล้วเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะพรากจากกันในวันนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะรับข้อเสนอแนะของเจ้า ข้าจะร่วมมือกับอาจารย์ของเจ้า ราชินีเมดูซ่าหายใจออกเบาๆ ก่อนที่จะหันไปพูดกับเซียวเหยียน ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันมีแนวโน้มว่าเย่าเหลาจะพ่ายแพ้ให้กับผู้พิทักษ์วูภายในสองการท่าแลกเปลี่ยน หากนางเพียงปกป้องเซียวเหยียนเมื่อเย่าเหลาถูกจับมีแนวโน้มว่าเซียวเหยียนจะกลายเป็นขีปนาวุธ ขอบใจเจ้ามากข้าเซียวเหยียนจะจำความโปรดปรานนี้ไว้ เซียวเหยียนปรบมือเข้าหาราชินีเมดูซ่าด้วยท่าทางเคร่งขรึมในขณะที่เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ลึก ข้าราชินีไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับเจ้า ข้าทำเช่นนี้ก็เพราะยาฟื้นฟูวิญญาณเท่านั้น ราชินีเมดูซ่าก็บีบแตรอย่างเย็นชาคิ้วของนางกลายเป็นแนวตั้งทันที เมื่อได้ยินคำพูดของเซียวเหยียน เซียวเหยียนยิ้มอย่างเขินอายเป็นการยากสำหรับเขาที่จะโต้เถียงกับผู้หญิงคนนี้ ที่จะทะเลาะวิวาทกันในเวลานี้ ราชินีเมดูซ่าพ่นเสียงต่ำเมื่อเห็นว่าเซียวเหยียนกลืนเสียงของเขาและยังคงเงียบ มือที่บอบบางของนางขยับและพลังงานเจ็ดสีที่หนาแน่นพุ่งออกมา ในที่สุดมันก็กลายเป็นเหมือนรุ้งและเกาะอยู่บนมือของนางเรืองแสงที่สวยงามริบหรี่จากมัน เย่าเหลาในระยะไกลยังลังเลเล็กน้อยเมื่อเห็นการกระทำของราชินีเมดูซ่า เขาเรียกเปลวไฟหนาวเย็นสีขาวอีกครั้งทั้งคู่โจมตีจากด้านหน้าและด้านหลัง ขณะที่รัศมีของพวกเขาถูกล็อกไว้แน่นกับผู้พิทักษ์วู่อยู่ตรงกลาง ฮ่าฮ่า พวกเจ้าทั้งสองต้องการที่จะร่วมมือกันอย่างนั้น ประกายสีแดงเข้มภายใต้เสื้อคลุมสีดำของผู้พิทักษ์วู่ทะยานขึ้นขณะที่เขาหัวเราะอย่างเย็นชา เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังอันทรงพลังทั้งข้างหน้าและข้างหลังของเขา ราชินีเมดูซ่าและเย่าเหลาเพิกเฉยต่อเสียงหัวเราะอันเยือกเย็นของผู้พิทักษ์วู่ ร่างกายของพวกเขาขยับเล็กน้อยและปรากฏขึ้นทันทีที่จุดที่อยู่ไม่ไกลจากหลัง พลังอันทรงพลังสั่นคลอนและพวกเขาพร้อมที่จะโจมตีอย่างดุเดือดทุกเมื่อ แสงสีแดงระยิบระยับและการจ้องมองของผู้พิทักษ์วูกวาดไปทั่วร่างของราชินีเมดูซ่าและเย่าเหลา เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยภายใต้เสื้อคลุมจากสถานการณ์ปัจจุบัน เขาไม่สามารถลากสิ่งต่างๆออกไปได้อีกต่อไป ความแข็งแกร่งของคนสองคนนี้ค่อนข้างแข็งแกร่ง หากเกิดอุบัติเหตุ ไม่เพียงแต่เขาจะไม่ได้รับวิญญาณในวันนี้แต่เขาอาจต้องเสียชีวิตในที่แห่งนี้ด้วย ดูเหมือนว่าข้าจะใช้ท่าไพ่ตายนั้นได้เท่านั้นมันน่าเสียดายจริงๆ จิตวิญญาณของบรรพบุรุษที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่สิ่งที่สามารถพบได้โดยบังเอิญผู้พิทักษ์วู่ถอนหายใจอย่างไม่เต็มใจภายในใจของเขา แสงสีแดงที่ผิดปกติได้ปะทุขึ้นภายในดวงตาของผู้พิทักษ์วู่และผนึกบนมือของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน หลังจากการเปลี่ยนแปลงในตราประทับหัตถ์ของผู้พิทักษ์วู่เกราะสีดำที่ปกคลุมร่างกายของเขาในทันใด ก็กลายเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตและเริ่มกระดิกใบหน้าเก่าภายในถูกผลักออกช้าๆในที่สุดก็แปลงร่างเป็นเท้ามนุษย์หัวโตมายาศีรษะมนุษย์เต็มไปด้วยความเจ็บปวดราวกับถูกทรมานอย่างผิดปกติ ผู้คนในปัจจุบันล้วนคุ้นเคยกับใบหน้าเก่านี้นี่เป็นเพราะว่ามันเป็นวิญญาณที่ผู้ผู้พิทักษ์วูกลืนกินเข้าไปก่อนหน้านี้ หยุนซาน คลื่นเสียงต่ำลึกและผิดปกติดังขึ้นทันทีเมื่อศีรษะลวงตาของหยุนซานปรากฏขึ้น ลมมืดพัดผ่านท้องฟ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ร่างกายรู้สึกหนาวสั่น สายตาของหยุนจือและนาหลานเยียนหลานจ้องมองอย่างตั้งใจไปที่หัวมายา ซึ่งถูกแขวนไว้ข้างผู้พิทักษ์วู นางกัดฟันกัดริมฝีปากล่างสีแดงแน่น แม้ว่าหัวใจของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว แต่แรงกดดันอันทรงพลังที่แผ่กระจายไปทั่วท้องฟ้าทำให้พวกเขากลัวที่จะทำการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติใดๆการกระทำของผู้พิทักษ์วูยังดึงดูดความสนใจของราชินีเมดูซ่าและเย่าเหลา ทั้งสองค่อยๆระแวดระวังอยู่ในใจ มือเล็บผีค่อยๆยื่นออกมาจากใต้แขนเสื้อของผู้พิทักษ์วู เขาค่อยๆจับศีรษะมนุษย์ที่ลวงตาและปล่อยรอยยิ้มที่ดุร้าย แสงสีดำแปลกๆประทุขึ้นจากฝ่ามือของเขาและไหลเข้าสู่ศีรษะมนุษย์ทันที หลังจากที่แสงสีดำพุ่งเข้ามาอย่างดุเดือดและรุนแรงหัวของมนุษย์ในภาพลวงตาก็ขยายออกอย่างรวดเร็ว ในชั่วพริบตามันก็กว้างกว่าร้อยฟุตเมื่อศีรษะขยายสีหน้าเจ็บปวดบนใบหน้าก็ชัดเจนขึ้นเช่นกัน กระแสวิญญาณที่น่าสังเวชผิดปกติค่อยๆไหลออกมาก่อนที่จะติดตามลมความมืดที่จะแผ่ไปทั่วสถานที่ทั้งหมด นี่คือ งานศพของวิญญาณ จบแล้วนะครับสำหรับตอนที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ของนิยาย ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ